สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟากอตแปดศูนย์แปด ชื่อนี้มีแต่ให้นะจะมาเล่นเกม Dragon Hatch นะทุกคน มังกรนะจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน สามพัน เบ็ดแรก สิบ บาทอำอำไปก่อน อือหือ ยังไง โอ้โห ยังไงครับผม เพิ่มเบ็ดเป็น สามสิบ เลย สิบ บาทนิ่งดีนัก ยังไงจัดมาหน่อย จัดมาหน่อย อื้อหือ มาแล้วครับผม สิบห้า บาทดอกจิกดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตก ข้าวหลามตัดมาอีก หก บาทสบายใจ ไปต่อ อื้อหือ มังกรฟ้ามาแล้วครับ หกสิบ บาท ดอกจิกมาอีก เก้า บาท สบายใจของจริงกับดอกนี้ หกสิบหก บาท มังกรเขียวมาแล้ว ปรับเข้าให้แล้วมาเลยเข้ามา สี่สิบห้า บาท มังกรฟ้าเข้ามาอีก สี่สิบห้า ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า บาทไปกันต่ออย่ารอช้า จัดมาเน้นๆบอกแล้วชื่อนี้มีแต่ให้เพิ่มเบ็ดเป็น ห้าสิบ อื้อหือ มาอีก ยี่สิบห้า บาท แหม แต่ไม่ต่อนะ ไม่เป็นไร เริ่มกันใหม่ ไปกันต่อ มาดู เบ็ด สามสิบ ยังไง เข้ามาแล้วครับ หก บาท อืม มังกรเขียวเข้ามาอีก สามสิบ บาท สบายใจทั้งหมด สามสิบหก บาท แล้วไปต่อ กดหมุนเข้าไป มาแล้ว หก บาท หมุนเข้าไปลูก ยังไง นี่ครับผมเต็มหน้า สี่สิบแปด บาท มาอีก หก บาทของจริงไม่ติงนางมังกรเขียวมาแล้วจ้า เต็มข้อล่อเต็มแข้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะเงินรางวัลรวมเมื่อกี้แล้วไปกันต่ออย่ารอช้า เต็มหน้ามาเขาให้ แปดสิบเจ็ด บาท มังกรเขียวมาเลยดอกนี้ รู้เรื่องกระเบื้องแตกล่อไปครึ่งจอ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เอ้ย หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทไปต่อ อื้อหือ มาแล้วอีก สิบ บาทสบายใจ จัดไปเน้นๆมาดูกัน ยังไง ชื่อนี้ไม่มีเสีย ยังไง ปั๊บเขาให้ยังนิ่ง ปั๊บเขาให้ยังนิ่ง ยังไง อย่านิ่งสิโลกเบ็ดสามสิบ จะเป็นยังไงมาดูครับทุกคน ทรงนี้แตกดีแน่นอนไม่เชื่อมาดู หมับเขาให้ยังนิ่ง รอดูได้เลยครับทุกคนทรงอย่างนี้รู้เรื่องมาแล้วเก้าสิบบาทแหมแต่ไม่ต่อนะ ไม่เป็นไรครับมาอีกหกบาทหัวใจแหมไม่เข้าพลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ ปั๊บเข้าให้แหมมังกรฟ้าโอ้โหล่อมาเต็มแผงครับแปดสิบเอ็ดบาทแล้วมาอีกเก้าบาทของจริง เข้ามาอีกเก้าบาทครับแหม สบายใจมังกรเขียวมาแล้วดอกนี้มีอะไรเข้ามาโอ้โหซัดมาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้งเก้าสิบหกบาทมังกรฟ้าเข้ามาอีกร้อยยี่มังกรเขียวสบายใจมาอีกสามสิบบาทอือหือแล้วล่อมาเต็มแผงนี้ร้อยสิบเอ็ดบาทมังกรฟ้ามาแล้วครับผมเต็มข้อ ร้อยสิบเอ็ดบาทมังกรแดงมาอีกแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกล่อมาเต็มหน้าสามร้อยสามสิบบาทแล้วเข้ามาอีกหกบาท อืมหืมสบายใจของจริงครับราชินีมังกร ตื่นแล้วครับผมแหมโอ้โหเต็มข้อครับดอกนี้สองร้อยสิบบาทรอดูดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนเก้าร้อยเก้าสิบบาทของจริงมีอะไรมาต่อไหม อืมหืมหมับเข้าให้อีกร้อยสามสิบห้าตามังกรมาดอกนี้แน่นอน โอ้โห สบายใจเก้าร้อยบาทครับไปกันต่อยังไง เต็มหน้าครับเต็มแผงสองร้อยสิบบาท เปลี่ยนเป็นไรปั๊บเข้าให้มาเก้าสิบบาท มีอะไรต่อไหมมังกรฟ้าเข้ามาไหมแหมไม่เข้าครับไม่เป็นไรครับผม เงินรางวัลก้อนโตดอกนี้รู้เรื่องแน่นอนครับ มาดูเลขวิ่งเป็นน้ำอย่างนี้ ยังไง ยังไง ยังไงโอ้โหไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆไหลเป็นโจ๊กไหลเป็นท่อรั่วโอ้โหดูครับดูครับ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทรับทรัพย์กันไปจากยูฟ่ากอดแปดศูนย์แปด แล้วเลิกเลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากด้วยนะครับกับยูฟ่ากอดแปดศูนย์แปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ